ออนซอนโซลาร์เซลล์สวัสดีครับ สวัสดี Fc ทุกๆคนทุกๆท่าน สวัสดี Fc ทุกๆช่องทางนะครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าพ่ออาแม่อาวคือเก่านะครับเนาะเมื่อนี้ก็รีวิวลูกค้าอีกแล้วนะครับ ลูกค้า Fc นะครับเพิ่นมาจาก นครราชสีมานะครับ มาจากเมืองโคราชนะครับมารับแผงนะครับ ตั้งใจว่า สีมาเอาแค่ซี่นะครับ เพิ่นจะเอาไปแปด แปดแผงเห็นของแล้วสวยนะครับ อยากได้ จัดไปครับผม มาก่อนได้ก่อนนะครับ เนื่องจากตอนนี้เหลือไม่มากแล้วนะครับ ผู้ใดรีบ นะครับก็ ให้ไวๆนะครับ รีบตัดสินใจ นะครับบ่แม่นว่า ใจเย็นอยู่บัดสิใช้มันบ่ได้ทันเพิ่นเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเหย้าให้ซื้อนะครับเนาะ มันสิเบิดอีหลีนี่ก็เตรียมแพ็คครับนี่เช็คแล้วเตรียมแพ็คนี่ครับ แพ็คส่งแบบนี้เหลือบ่หลายเนาะครับเหลือบ่หลายนี่ Fc เพิ่นมาจากนครราชสีมานะครับ ตัวเมืองโคราชเพิ่นก็ ครับผมเดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับก็เช็คขึ้นรถให้เรียบร้อย นี่ครับ ถูกใจนะครับ มาเบิ่งนะครับเนี่ยแนะนำนะครับมาแบบนี้ แนะนำให้มาแบบนี้ให้มาเบิ่ง เบิ่งกับโตนะครับ มาเห็นกับตา นะครับ มาแบบนี้จะดีสุดเนาะครับแผงก็ปลอดภัยเนาะครับเนาะแผงก็ปลอดภัย มากอะแนะนำแบบเพิ่นเลยครับ นำเชือกมาด้วยนะครับนำเชือกนำสายรัดมาด้วย เพื่อความสะดวกสบายนะครับ แผงก็ปลอดภัยนำเฮามัดดีเนาะครับ ระหว่างเดินทาง ก็บ่เสียหายเนาะครับเนาะ ก็บ่ชำรุดนี่ครับ ไปแบบนี้เลย ขอบคุณนะครับ ทุกๆออเดอร์ทุกๆกำลังใจหนึ่งแผงผมก็ขายเด้อครับเด้อหนึ่งแผงผมก็ขายหนึ่งแผงผมก็ขอบคุณคือเก่าคือกันนะครับ หลายแผงก็ดีแห่งขอบคุณหลายๆนะครับ ฝากไว้นำเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับเนาะกดหัวใจให้ผมแน่ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ